สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้แอดนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด pcp ถังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ พร้อมครอบแกรูแกะลายกันลื่น แล้วก็เพิ่มรองแก้มปรับระดับนะครับ เป็นแบบปรับระดับแบบเกลียวนะครับ หมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.